สวัสดีครับผม เดี๋ยวมื้อนี้สิพา พี่พาน้องนะครับ มาตัด อ่า ดอกตัวเมียนะครับ ดอกอินทผลัม ของตัวเมีย อันนี้ พอสิได้ตัดแล้ว เดี๋ยว ปล่อยไว้โดนกว่านี้ เดี๋ยวเกสรมันจะ หล่นเหี่ยหมดนะครับ นี่นะครับ วิธีการตัด เอากระดาษรองไว้ เพื่อบ่ให้มัน เหี่ยนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวพอตัดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอา ไปผสมกับ ต้นตัวเมียเลยนะครับ เพราะว่ามีดอกที่เป็นตัวเมีย ที่พร้อมที่จะผสมพันธุ์แล้วนะครับ ผมก็คือต้นนี้ พร้อมที่จะให้เราผสมแล้ว เพราะว่ามัน แตกออกมาคักแล้วนะครับ นี่นะครับ การผสมพันธุ์นะครับ ต้องมาผสมพันธุ์ในช่วง ยามเช้านะครับผม จะ จะดีที่สุดนะครับ นี่นะครับ ตัดดอกมาแล้วก็มาเคาะเคาะเคาะเอา สิได้เกสรของตัวผู้นะครับ
ค่ะ ห่อเอาเอง